หนุ่มดอกไม้แดง สุพจน์เป็นหนุ่มใหญ่วัยสามสิบห้า ยกเว้นเกณฑ์ทหารเพราะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยและรับการฝึกรอดอจนจบหลักสูตรห้าปีเต็ม ถ้าเกิดสงคราม และได้รับการระดมพล ก็คงติดยศถึงว่าที่ร้อยตรี หลังจบจากมหาวิทยาลัย ได้รับปริญญาตรี ก็เข้าทำงาน ในธนาคารพาณิชย์อยู่พักหนึ่ง แต่ด้วยใจรักอิสระและเบื่องานซ้ำซากจำเจจึงลาออก มาเปิดบริษัททัวร์เล็กๆกับเพื่อน กิจการเติบโตก้าวหน้าอย่างช้าๆแต่มั่นคงไปเรื่อย จนเพื่อนๆเกิดเบื่อสุพจน์ สุพจน์จึงถูกถอนหุ้นและบังคับให้ออกมาว่างงานอยู่เฉยๆบังเอิญหุ้นของสุพจน์ไม่มีบวกมีแต่ลบ เขาจึงจำใจต้องหางานทำ แล้วก็บังเอิญอย่าง อย่าง อย่างที่เพื่อนเก่าเหล่านั้น ของสุพจน์ว่า โคตรบังเอิญ บริษัทการบินไทยเกิดเปิดรับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินรุ่นใหม่พอดี สุพจน์จึงรีบร้อนไปสมัคร และได้รับการคัดเลือกบรรจุเข้าทำงานอย่างอย่างอย่างเฮงบรรลัย และจากนั้นดวงชะตาก็ผันตัวมันให้มาพบกับผม สุพจน์หรือไอ้หนูของเพื่อนๆไอ้หนูไม่ใช่คนหล่อแต่เป็นคนมีเสน่ห์ หน้าตาไปทางคมคาย และรูปร่างดี มารักษาหุ่นอย่างดีเยี่ยมทั้งทั้งที่ดื่มเหล้าค่อนข้างหนัก หลังจากกัดฟันทำงานกันมาร่วมสิบปี ผมมันเริ่ม งอกประปราย แต่ไม่มีทางที่คนอื่นจะล่วงรู้ได้ เพราะไอ้หนูเนี่ยใจช่างย้อมดำทุกครั้งที่ตัดผม กางเกงไอ้หนูก็จะเข้ารูปค่อนข้างฟิตโดยเฉพาะที่เป้า และรองเท้าก็มันแผลบอย่างชนิดที่แมลงวันขึ้นไปเล่นสกีได้กันแล้วกัน เมื่อสนิทสนมกันถึงขั้น ถูกเตะได้หากกระล่อนกับเพื่อนไอ้หนูก็ยอมรับ ถึงเรื่องเก่าๆที่เพื่อนๆไปแอบรู้มา ไอ้ผู้จัดการแบงค์มันจะหาเรื่องไล่กูออกจริงแต่ไม่ใช่เรื่องงาน เพราะเรื่องงานเนี่ยกูไม่มีเสียให้มันจับผิดได้ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยายจิ๋มลูกสาวมันที่ใครเขาว่ากัน เพราะกูกับยายจิ๋มเนี่ยยังไม่มีอะไรกันเลย ตอนนั้นมันเป็นแฟนกับลูกสาวผู้จัดการ แต่มันเป็นเรื่องยายจันว่ะ ยายจันคนใช้ที่บ้านนั่นแหละ กูยอมรับเว้ยว่ากูไปยุ่งจริง แล้วก็ไม่ใช่เพราะหน้ามืดด้วย ก็เด็กมันอวบนี่หว่าทั้งอวบทั้งแน่น เฮ้ยพูดยังเสียดาย กูก็เลยเกิดทะเลาะกับยายจิ๋มใหญ่โต วุ่นวายนัก ก็เลยเลิกมันซะเลย เล่นนั่นก็ไม่ใช่สาเหตุอะ สาเหตุที่แท้จริงก็คือยายจัน บอกกูว่า บอกผู้จัดการอันเล็กนิดเดียว ทีนี้ก็มาเรื่องบริษัททัวร์ ก็ไอ้เพื่อนๆในวงการธนาคารนั่นแหละ มันลงหุ้นให้กับกูเป็นผู้จัดการเพราะเชื่อในฝีมือส่วนของกูเป็นหุ้นลม แม่กำลังจะไปสวยอยู่แล้วเชียวก็ดันมีเรื่องขึ้นได้ เรื่องของเรื่องก็คือตัวของผู้จัดการ เห็นการไกลเกินไป คุณสุพจน์เอาชื่อบริษัทไปเปิดบาร์และบาร์นั่นก็ไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเพราะขืนไปขอจด ทางเจ้าหน้าที่ก็คงไม่อนุญาตเนื่องจากว่าบาร์ของคุณสุพจน์น่ะเปิดโชว์เป็นหลักและขายเหล้าเป็นรอง โชว์นั่นก็เป็นโชว์พิเศษพิสดารทั้งนั้นเช่นโชว์ปิงปองโชว์มีดโกนโชว์เปิดขวดเป๊ปซี่และโชว์คู่ คุณสุพจน์ก็เลยเป็นเน้นหนักแต่ทัวร์กลางคืน จอยกับทัวร์บริษัทอื่นและบริษัทผีทั่วไป กิจการเจริญรุดหน้าอย่างดียิ่งจนคุณสุพจน์กำลังจะกลายเป็นเศรษฐีอยู่รอมร่อ ก็มีคนขี้อิจฉาไปฟ้องตำรวจมาจับ จับตอนไหนไม่จับดันมาจับตอนกำลังโชว์คู่ซะด้วยก็เลยเถียงไม่ออกไง บาร์ถูกปิดและคุณสุพจน์ก็เฉียดตารางไปอย่างวุดหวิดนี่เองเป็นสาเหตุให้เพื่อนๆต้องจำใจขอร้องให้คุณสุพจน์ถอนตัวและไปซะให้พ้นหูพ้นตา ขืนไปนั่งทำทัวร์วัดทัวร์ตลาดน้ำก็มีหวังจนตายห่าเหนื่อยก็เหนื่อย แถมยังต้องมาแย่งแขกกันอีก และเดี๋ยวนี้ฝรั่งขี้เหนียวเป็นบ้าเลย สู้ทำทัวร์พิเศษกลางคืนไม่ได้ใครๆก็ชอบเพราะไอ้ เอี้ยนั่นเชียว กูไม่ยอมเพิ่มค่าส่งสวยตามที่มันขอเนี่ยมันก็เลยมาปิดเอาดื้อๆ กว่าจะประกันตัว ปิดเรื่องได้กูก็หมดตูดพอดี น่าสงสารนะ ชรอย จะเป็นชะตากรรมหรือความใฝ่ฝันอันสูงสุดก็แล้วแต่ละ แล้วแต่จะคิด ไอ้หนูมาติดร่างแหแช่อยู่กับพวกผมจนเหนียวหนึบหนับกลับไปไหนไม่ได้ เผลอแผลบเดียวก็เป็นสิบปีเข้าไปแล้ว ทั้งๆที่ตอนเข้ามาใหม่ๆมันมักจะพูดอยู่เสมอว่างานนี้มันจะทำเพื่อหาประสบการณ์เท่านั้นพอเบื่อแล้ว มันก็จะออกไปเปิดกิจการของตัวมันเอง คราวนี้มันจะไม่มีหุ้นเด็ดขาดมันจะเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่แต่เพียงคนเดียว พูดอยู่ทุกปีจนเพื่อนๆเหม็นขี้ฟันกันหมด ผลสุดท้ายมันก็หยุดเพ้อเจ้อแต่ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า คนเราฝืนดวงไม่ได้นะเว้ยตอนกูเกิดแม่กูเขาเอาดวงไปให้หมอดู หมอบอกว่าดวงอย่างกูเนี่ยก็ส่งมาเกิดเพื่อให้เป็นคนของประชาชน กูก็เลยเชื่ออยู่เสมอว่ากู คงจะได้เป็นอย่างต่ำก็สส คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่เห็นท่าจะเป็นสมาชิกสจ๊วตตลอดชีพซะแล้ววะ เพราะไอ้อาชีพสจ๊วตเนี่ยก็ถือเป็นคนของประชาชนเหมือนกัน คือบริการประชาชนทุกคนที่ขึ้นเครื่องอืม เรื่องของดวงเอาไว้ และในปีแรกที่ไอ้หนูมาอยู่กับพวกผม มันก็สร้างชื่อเสียงให้ไทยอินเตอร์ขึ้นอีกหลายกระฉ่อน มันพยายามเสริมสร้างความสัมพันธ์กับคนต่างชาติโดยเฉพาะเพศหญิงยังเต็มกำลังความสามารถ เหตุผลของมันก็ดันมีอีกจนได้ คือมันถือว่า มันสนองนโยบายของรัฐบาลในการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ และแก้ดุลการค้าที่เราเสียเปรียบต่างชาติอยู่ ไม่ปล่อยให้เขาเอาเปรียบอยู่โครมโครมได้ไง เดี๋ยวพวกทหารเรือก็ยกพลมาถล่มพัทยา เดี๋ยวก็หาว่าผู้ชายไทยไม่ดี หนีไปแต่งงานกับฝรั่งมากขึ้นทุกทีทุกที เราต้องแก้ดุลสร้างชื่อเสียงให้ผู้ชายไทยเราบ้าง และไอ้คุณหนูก็ทำอย่างที่พูด คือไปถึงไหนก็จะหาบขนมจีบไปขายถึงนั่น เรียกว่าพอล้อแตะดิน ลิ้นมันก็เริ่มทำงานมันจีบอย่างชนิดแหลกลาน ตั้งแต่คนงานทำความสะอาดไปจนถึงเมียผู้จัดการโรงแรม ส่วนสไตล์การจีบของมันก็นับอยู่ในขั้นสายดำ คือพอเผลอเป็นถูกมันจับทุ่มยอมแพ้ทุกรายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่าทางมันจะเป็นแบบคนที่หื่นกระหายหรือบ้ากาม ตรงกันข้ามเลย ไอ้หนูเป็นแบบฉบับที่พวกเราเองก็ยังนึกชมกันอยู่เสมอ บางคนถึงกับว่าจอห์นทราโวลต้าน่ะเป็นรุ่นน้องไอ้หนูซึ่งก็ เป็นคำจำกัดความที่ตรงอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะท่าทางและการแต่งตัวประณีตผสมโกนิดๆไอ้หนูมันทำมาก่อนคนทั่วโลกจะรู้จักทราโวลต้าซะอีก และก็มันอีกนั่นแหละ ที่ต่อคำพังเพยของไทยสมัย รถไฟเรือเม ยี่เกตำรวจแล้วก็ต้องสจวตไทยอินเตอร์ด้วยโว้ย พฤติกรรมเกี่ยวข้อง กับเรื่องการแก้ดุลต่างชาติของไอ้หนู ก็มีอันถึงการสิ้นสุดจนได้ในวันหนึ่ง วันนั้นมันต้องบินไฟล์เช้า พอถึงเวลาก็ขึ้นรถไปรายงานตัวที่สนามบินตามปกติ สมัยนั้น ที่ทำการของแผนกเรา ก็อยู่ที่ดอนเมืองนี่เอง พอไอ้หนูโผล่เข้าไปรายงานตัวหัวหน้าก็โผล่ออกมาเชิญตัวมัน เข้าห้อง พอเข้าไปในห้องของหัวหน้าเท่านั้น ไอ้หนูก็เกิดอาการเข่าอ่อนและลมจะจับ เพราะในห้องนั้นมีผู้หญิงญี่ปุ่นสาวสวยคนหนึ่ง นั่งคอยอยู่ก่อนแล้ว และพอเห็นหน้าไอ้หนู เธอก็เอ่ยขานชื่อมันออกมาอย่างชัดเจน
สุพจน์ซัง
เรียกไม่เรียกเปล่า เธอลุกขึ้นยืนทำท่าจะเข้ามาช่วยพยุงตัวยอดสมุไรของเราซึ่งทำท่าจะทรุดลงไปอีก เพราะในชุดขาวเรียบร้อยของเธอใครๆก็มองเห็นว่าเธอท้องโย หัวหน้าถอนหายใจพรืดแล้วหันมาถามไอ้หนู ว่าไงคุณสุพจน์ เข้ามาถึงกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตรงมาหาผมเลย ผมนัดให้มาวันนี้ดูว่าจะชี้ตัวคุณถูกไหม คุณจะยอมรับหรือเปล่า ไอ้หนูมันยอมรับแน่ๆเพื่อให้เรื่องมันสงบก่อนโดยจัดการหาที่พักให้แฟนสาวชาวญี่ปุ่นของมัน แต่ภายหลังมันก็ยอมรับแบบแบ่งรับแบ่งสู้ ยอมบินกลับไปเจรจากับพ่อแม่ของฝ่ายหญิง ฝ่ายโน้นเขาค่อนข้างจะมีฐานะและยิงในศักดิ์ศรีจึงไม่เรียกร้องอะไร ถามแค่คำเดียวว่า จะรับลูกสาวเขาเป็นเมียหรือเปล่า ไอ้หนูก็ลูกผู้ชายตอบไปทันทีว่า ไม่รับ แต่จะให้รับลูกก็เอาเพราะลูกมันคง แบ่งเอามรดกตากับยายมาใช้กันได้ในอนาคต ลากกันไปลากกันมาอยู่สักสองปี ไอ้หนูก็หลุดมาเป็นอิสระอีกหน เห็นว่าแฟนคนนั้นเขาไปแต่งงานได้ดิบได้ดีมีผัวเป็นเศรษฐีเชื้อชาติเดียวกันสบายไป ส่วนเรื่องลูกออกมาเป็นลูกชายน่ารักมาก ผมยังเคยไปช่วยมันเลี้ยงอยู่ตั้งอาทิตย์ เห็นว่าโตอีกนิดหน่อยแม่เขาจะยกให้มาอยู่เมืองไทยกับมัน เรื่องนี้ สามารถเขียนเป็นนิยายน้ำเน่าร้อยตอนจบได้สบายๆ แต่ไอ้หนูก็ยังอดที่จะตลกไม่ได้ ทีแรกกูนึกว่าล้างแค้นไอ้ยุ่นสำเร็จซะแล้ว ก็ตอนมันยกคนขึ้นบกที่สงขลา ได้มาปกครองเราไงเล่าแม่ที่ไหนได้ มันดัน ตามมาฮาลาคิลีกูถึงบ้านก็เลยเสร็จมันอีก ส่วนไอ้ลูกชายก็ได้แต่แบะแบะแบะ เพราะหน้ามัน นั่นมันเหมือนกูอย่างกะแกะ ไม่มีขาวญี่ปุ่นเลยแฮะ หลังจากนั้นไอ้หนูก็ปฏิบัติตนเป็นคนดีที่ใครๆก็ยกย่องงานการขยันขันแข็งและเรียมเชี่ยมความประพฤติก็เรียบร้อยน่ารัก ไม่มีข้องแวะก็แกะผู้หญิงคนไหนให้เสียชื่ออีกเลยจน จน ก็จนได้อีกนั่นแหละความลับมันก็เปิดเผยให้คนเขาไปเล่าลือกันอีก แต่สำหรับพวกเราที่สนิทกันถือเป็นเรื่องธรรมดาก็เรื่องที่จะให้เลิกข้องแวะกับผู้หญิงทั้งโลกมันจะเป็นไปได้ยังไง ยิ่งเฉพาะกับคนอย่างไอ้หนู ที่มันเลิกก็คือเลิกไปเละเทะไม่เป็นที่เป็นทางต่างหาก แต่มันกลับได้คิด จะปักหลักหาแฟนเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักทีซึ่งเพื่อนๆก็เห็นดีด้วยแต่เนื่องจากมันเป็นคนเลือกมาก แฟนที่มันแสวงหาจึงออกจะมีมากเกินไปสักหน่อย ข้อดีก็คือไม่มีสาวต่างชาติเลยไม่ว่ายวนหรือเขมร มันไม่ยอมยุ่งเด็ดขาดทุกคนล้วนแต่ถือสัญชาติไทยแท้ๆวันที่ว่าความลับมันแตก โชคดีที่มันบินกับพิชิตเพื่อนสนิทอีกคน วันนั้นเครื่องลงช้าผู้โดยสารน้อยและไฟล์อื่นๆก็มีลงน้อย คนมารอรับญาติพี่น้องจึงมีอยู่ไม่มากทางนอกกระจกกั้น ไฟล์นั้นมาจากทางเมืองแขก ภาษีจึงปล่อยไปค่อนข้างสะดวกเพราะไม่มีของอะไรให้ตรวจค้นมากนัก ทุกคนก็ค่อนข้างเหนื่อยมากเข้าแถวเปิดกระเป๋ากันอย่างเหนื่อยๆมีแต่ไอ้หนูเท่านั้นแหละ ที่มีท่าทางลุกลี้ลุกลนจนผิดปกติ พอถึงภาษีมันก็เปิดซิปกระเป๋าแควก ภาษีแค่มอง ก็รู้ว่าไม่มีอะไร โบกมือให้ผ่านไปได้ แต่มันกลับไม่ยอม ทำค้นกระเป๋าตัวเองวุ่นวายแล้วก็กระซิบกับภาษี พี่พี่ จับผมหน่อยสิพี่จับผมหน่อย ภาษีงงฮะ คงสงสัยว่า ไอ้นี่มันท่าจะบ้า ยังไม่ทันถามไอ้หนูก็พูดต่อ ช่วยผมทีนะครับพี่ มีผู้หญิงมาดักเอาเรื่องผมอยู่ข้างนอกนี่เนี่ยพี่แกล้งจับผมเข้าห้องภาษีทีเถอะแล้วผมจะคิดหาทางเอง เสียงมันอ่อยจนภาษีเกือบจะหัวเราะ แต่ด้วยอาชีพที่ใกล้ชิดกันและเป็นผู้ชายเหมือนกันแกจึงเก๊กหน้าเคร่งแต่เป็นขอดูพาสปอร์ตแล้วเชิญตัวมันเข้าไปในห้อง ไอ้หนูรีบสะกิดพิชิตทันทีเฮ้ยไอ้ชิดไอ้ชิดเอ้ยพี่เด็กผู้หญิงชุดสีเหลืองข้างนอกนั่น เป็นแฟนใหม่ของกูไม่รู้มันดันมารับได้ยังไง นี่วันนี้เยออนก็คงจะมารับด้วย เฮ้ยไอ้ชิบหายนั่นมาแล้ว มันบุ้ย ไปให้ดูอีกคน ที่ใส่กางเกงขาวเสื้อน้ำเงินและกำลังชะเง้อมา ไอ้นี่ มึงรีบออกไปบอกยายอ่อนนะว่ากูถูกภาษีจับ คงอีกนานกูจะเสร็จเรื่องอะแต่แล้วเที่ยงเที่ยงกูจะไปหาเอง อีกคนคงยังไม่เห็นหลบหลบให้กูด้วย แล้วมันก็ยอมทนหิวเข้าไปอัดบุหรี่ในห้องภาษีจนเกือบเที่ยง กระทั่งประเมินสถานการณ์ว่าปลอดภัยแล้วนั่นแหละจึงยกมือไหว้ ขอบคุณคนที่แกล้งจับและคว้ากระเป๋าพลุบออกไปในบัดดล แต่อีกไม่นานไอ้หนูก็จบชีวิตโสดของมันจริงๆซึ่งก็สมควรแก่เวลาแล้ว เพราะมันก็กรำศึกมานานทีเดียว ควรจะได้พักผ่อนเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาบ้าง ไม่งั้นเวลานัดไปเที่ยวกัน ไอ้หนูก็จะดูฝืดๆเหงาๆพิกล เพราะทุกคนน่ะเขามีลูกมีเมียกันทั้งนั้น ส่วนผู้หญิงที่มันแต่งงานด้วยไม่ใช่ยายอ่อน ที่ทุกคนคาดเดากันล่ะครับ ผู้หญิงชุดเหลืองที่มาดักรอรับวันวันนั้นต่างหากล่ะเธอชื่อเจี๊ยบน่ารักน่าเอ็นดูจนใครๆก็ว่าไอ้หนูโชคดี โชคดีไม่ดีไอ้หนูก็มีทีเด็ดต้อนรับเมียใหม่จนได้อีกนั่นแหละ นั่นเป็นช่วงแรกๆของการแต่งงาน ไอ้หนูมันคงยังจะไม่เคยชินกับการต้องเป็นพ่อบ้านและอยู่ใกล้กับเมียตลอดเวลา จึงยังอยากหาเวลาเป็นตัวของตัวเองอยู่ข้างนอกบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ฉะนั้นเมื่อตารางบินออกใหม่ มันก็จะสอนให้เมียมันดู นี่นะเจี๊ยบดูง่ายนิดเดียวอ่ะนี่นะปกติไฟลท์เลขสามเช่นสามหนึ่งหนึ่งก็สามวันนะ เลขห้าก็ห้าวัน เลขหกนี่ก็หกวัน แต่พี่อาจจะขอเปลี่ยนกับเพื่อนกลับก่อนก็ได้ ซึ่งความจริงไฟลท์เลขสามมันก็จะเป็นแค่วันเดียวเลขหกอย่างมากก็สามวัน แต่เจี๊ยบก็เชื่อมันอยู่ตั้งหลายเดือนจนเพื่อนกันเองมาปากพล่อยถึงบ้านนั่นแหละ ไอ้หนูจึงยอมสารภาพบาปและก็บอกเหตุผลว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะกลัวอยู่กับเมียบ่อยๆเดี๋ยวเมียจะรำคาญพานหมดรักเอาง่ายๆนั่น ก็ล่วงเลยมาหลายปีแล้วปัจจุบันไอ้หนูกับเจี๊ยบ ก็นับเป็นคู่ผัวตัวเมียที่น่ารักน่าอิจฉาไม่เบาเพราะเจี๊ยบ ก็เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจงาม ส่วนไอ้หนูก็เป็นคนเบิกบานครื้นเครงอยู่ตลอดศก ดูเหมือนผัวหนุ่มเมียสาวที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆแต่ก็ยังมีเรื่อง เรื่อง เอ้ยมันเรื่องเยอะเหลือเกินนะ เอาเป็นเรื่องสุดท้ายกันแล้วกัน ตะบี้ตะบันเล่าอยู่ได้ไม่รู้จักจบสินะ พอไอ้คุณหนูเลิกข้องแวะกับผู้หญิงต่างชาติ มันก็หันมาข้องแวะกับผู้หญิงไทย พอมันแต่งงานมันก็เลิกข้องแวะกับผู้หญิงภายนอกแต่มันหันมาข้องแวะกับผู้หญิงภายในแทน ผู้หญิงภายในนี้ก็คือพวกแอร์ไทยในวัดเดียวกันนี่เอง ไอ้หนูเป็นคนมีเสน่ห์และน่ารักอยู่แล้ว พอแอร์รุ่นน้องใหม่ๆขึ้นมาเจอการเอาอกเอาใจของมันเข้า พี่หนูก็กลายเป็นขวัญใจของน้องใหม่แทบทุกคน มันช่างเอาอกเอาใจและบริการช่วยเหลือสารพัดจนใครๆก็อดชอบมันไม่ได้ ใครอยากเที่ยวที่ไหนมันพาไปหมดใครอยากกินอะไรมันก็เสาะหาพาไปจนได้ ใครไม่สบายมันก็คอยเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี ไม่มีเซ็งไม่มีเหงาถ้าได้บินกับพี่หนู ดูกันจริงๆแล้วเพื่อนๆก็ไม่มีใครด่าว่าหรืออิจฉามาเลย เพราะไอ้หนูมันทำไปด้วยใจรักแท้ๆไม่ใช่ดัดจริตเสแสร้งแกล้งเพื่อจีบเขาเล่นๆสันดานมันน่ะชอบช่วยเหลือ เห็นอกเห็นใจผู้หญิงอยู่แล้ว ระยะนี้เอง ที่ไอ้หนูได้ฉายาใหม่ ฉายานี้ไอ้ออสเป็นคนตั้งให้ และทุกคนก็เห็นควรด้วย ยอมรับเอาไว้ อำมันจนติดปาก ฉายานั้นคือ ไอ้หนุ่มดอกไม้แดง นอกจากว่ามันชอบซื้อดอกไม้แดงให้แอร์สาวๆแทบทุกไฟลท์ส่วนมากเป็นดอกกุหลาบและกุหลาบนั้นก็มักจะมีสีแดง ผู้หญิงที่ไหนจะไม่ชอบล่ะ มีแต่ยิ้มหวานเอาอวดเพื่อนและประคับประคองจนถึงกรุงเทพนั่นแหละ มันซื้อจนรู้ว่าที่ไหนราคาเป็นยังไงที่ไหนสดไม่สด และถึงแม้จะไปถึงโคเปนเฮเกน กุหลาบแดงก้านยาว ดอกละร้อยยี่สิบบาทตอนหน้าหนาวพี่หนูก็สู้อุตส่าห์หาซื้อมาให้น้องจนได้ ไม่เชื่อมันแล้วจะไปเชื่อใคร เมื่อมีการสิ้นสุดของ ผู้แก้ดุลการค้าระหว่างชาติ ก็ย่อมจะมีจุดจบของหนุ่มดอกไม้แดง จุดจบนี้มีผมเป็น อนุญาโตตุลาการที่ได้แต่อะอะอะครับครับเออครับเพราะความจำเป็น มูลเหตุของเรื่องก็คงมาจากฤทธิ์ของกุหลาบแดงนี่แหละ แจกไปแจกมาก็มีแอร์รุ่นน้องมาหลงรักพี่หนูเข้าจนได้ รักทั้งๆที่รู้ว่าพี่หนูน่ะเขามีเมียอยู่แล้ว และ ก็คงจะเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อน น้องจึงถอนตัวไม่ขึ้น เรื่องนี้ผมพอจะรู้แต่แรกแต่ผมรีบชิ่งออกมาซะ ไอ้หนูก็เพื่อนผมแอคนนั้นก็น้องผมเมียไอ้หนูก็สนิทกับผม ทางที่ดีคือกูหนีดีกว่า ผมพยายามไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นห้ามไปก็ไม่มีประโยชน์แต่แล้ว ก็แจ็คพอตโดนกับเขาเข้าจนได้ ไอ้หนูถูกเมียจับได้ เจี๊ยบจับได้เจ๋งเป้งเลยได้จดหมายที่ไอ้หนูแอบเขียนถึงแอร์คนนั้นมากับมือ อ่านไปก็ร้องไห้ไป แล้วก็ขอให้ไอ้หนูอย่าขาดไปซะเถอะ ไอ้หนูวิ่งจันมาหาผมผมเองเอาตีนก่ายหน้าผากถอนใจสองเฮือก แล้วก็รับคำไปเจรจากับเจี๊ยบซึ่งขนของไปอยู่บ้านแม่เรียบร้อยแล้ว
พี่แร้งแหละตัวดี ในจดหมายที่เขาเขียนติดต่อกัน พี่หนูยังบอกเขาเลยว่า ให้มาใส่ไว้ในช่องใส่เอกสารประจำตัวบริษัทของพี่แร้ง บอกเขาด้วยนะ ว่าใส่ช่องของพี่หนูก็ได้ เพราะเจี๊ยบไม่เคยไปก้าวก่ายสิทธิ์ ค้นของใครแม้แต่ผัวตัวเอง
เป็นไง สวยไหมล่ะผม ผมก็ได้แต่อืออือเออเออเออทำตัวเป็นไอ้หนูสารภาพผิดอย่างที่มันฝากบอกผมมา ความเห็นส่วนตัวก็ แถมเข้าไปอีกนิดหน่อย เพราะถ้าไม่ช่วยเพื่อนก็ไม่รู้จะไปช่วยหมาที่ไหน พูดไปพูดไปเจี๊ยบก็ใจอ่อน พออ่อนผมก็โถมทับทันที บรรยายถึงคุณงามความดีของไอ้หนูสารพัด แล้วก็ตัดบทลากลับที่เหลือ ก็เป็นเรื่องฝีมือของไอ้หนูเองซึ่งก็ไม่ยากนัก เพราะอย่างที่บอกไว้แต่แรกว่าไอ้หนูเป็นคนโชคดีที่เจี๊ยบเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจงดงาม พอเหตุการณ์สงบเจี๊ยบกลับมาอยู่บ้านเรียบร้อยผมก็กระชากคอไอ้หนูมาถามว่ามันเสือกทำยังไงถึงให้จดหมายอย่างนั้น หลุดไปถึงมือเมียได้ ความซวยว่าเพื่อน กูเขียนไว้ตั้งแต่ตอนบินกะว่าบินกลับเข้าบริษัทก็จะมาหยอดให้ในบล็อกของเขาแต่วันนั้นมันเหนื่อยจนล้าก็เลยลืมสนิทติดตัวเข้าบ้าน แต่กูก็ว่าซ่อนอย่างปลอดภัยนะนะ เพราะกูซ่อนไว้ในถุงกอล์ฟอ่ะ มึงก็รู้ว่าเจี๊ยบไม่ชอบกอล์ฟเพราะทำให้กูเสียเวลา เขาก็ไม่เคยสนใจถุงกอล์ฟของกูเลย พอกูบินกลับมาอีกทีก็เจอถุงกอล์ฟถูกขัดมันใหม่เอี่ยมกูก็ลมใส่ เมียเหรอ ไปอยู่บ้านแม่แล้ว
บินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการ ต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสั ทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีร้อยปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย